ตื่นเต้นทุกวันนี้ นอนก็ไม่เต็มตานอนไม่หลับเวลาละครใหม่ของตัวเองจะออกทีไรนะมันก็ใจตุ้มๆต่อมๆเราเดาใจคนดูไม่ได้จริงๆว่าคนดูอ่ะจะชอบละครเราหรือไม่ชอบละครเราบางทีเราคิดว่าเขาชอบเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้หรือเราคิดว่าเออละครเราไม่น่าจะชอบแต่เขาชอบมากๆมันก็มีมันมันเป็นไปได้หลายอย่าง
อ่า อืมแต่ว่าป้าแจ๋วการันตีแล้วว่าละครเรื่องนี้สนุกแน่นอนทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มแน่นอน
เอาอย่างนี้
ในภาวะแบบนี้
ใช่คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่เดี๋ยวนี้เวลาทำละครของบริษัทตัวเองเนี่ยจะไปตัดต่อเองดูแลขั้นตอนต่างๆเองธรรมดาเรื่องอื่นเนี่ยดูก็จะเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามขั้นตอนนะเนาะแต่เรื่องเนี้ยขำแม่นี่มาก
อ่า
คือมันทำให้ ตัดต่อใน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 ห้องตัดต่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดขำอ่ะแล้วขำมันก็ไม่พอนะเห็นชัดว่าในบางเทคอ่ะก็พาพระเอกหลุดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเอกเนี่ยเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาไม่หลุดเลยนะแต่เราแอบเห็นว่าบางบางช็อตเขามีแบบอื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะแล้วมันก็เลยขำแล้วเราก็ขำมากมันมีอยู่หลายช่วงหลายฉากในหลายตอนนะที่แบบว่าขำจนต้องไปบอกทีมงานบอกว่าเธอช่วยดูหน่อยซิว่าฉันเป็นบ้าไปเองหรือเปล่าฉันขำไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันตลกจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ไปบนเวทีบอกว่าฉากที่เป็นที่เป็นพระนาง love scene อะไรแบบเนี้ย ไม่เคยมีอารมณ์แบบนี้มานานแล้วคือดูแล้วแบบว่า <laughs> อะไรเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกคือหลายฉากมากแม่แม่คนนี้เป็นตัว lead ที่ดีมากคือคนเนี่ยเขาเป็นคนเรียบร้อยแต่แม่เนี่ยเขาไม่เรียบร้อยแล้วพอแม่นี่เล่นที่ไรเนี่ยเขาก็ลากคนให้ได้ได้ฉากดีทุกอันแล้วมีอยู่อันนึงจะเล่าได้ไหม
ค่ะ
ได้เลยค่ะเอาเลย
เขาก็จะเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็จะทำปากจูอยากจูบพระเอกอะ
ค่ะ
เงยแรกก็ดีกำลังดีอุ้ยสวยดีนะแต่เงยอีกทีอะแยงก็ไปเห็นขนจมูกจะต้องไปทำ ซี จี ขนจมูกนะ เอาออกให้หมด
เป็นแฟชั่นค่ะแบบกลัวผมยาวไม่พอก็เลยต้องขนจมูกยาวด้วยนิดนึง
แต่ขอบอกเลยนะว่ามันเป็นเคมีที่ที่หลังจากที่เราทำละครมาหลายๆเรื่องแล้วมีเคมีพระเอกนางเอกอ่ะคือไม่เคยเจอเคมีอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วอ่ะ นานมากแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ที่ดูแล้วแบบเอ้ยตัวเองทำเองตัดต่อเองมันยังขำมันยังปิ๊งมันยังกิ๊กกิ้วเลยอ่ะ
ยังฟินเองใช่ไหมคะป้าแจ๋ว่
ใช
อืมแสดงว่าคู่นี้เคมีเขาแบบมันคลิกเลยใช่ไหมคะ
ตอนที่เลือกมาครั้งแรกไม่คิดว่ามันจะคลิกมากขนาดนี้รู้แต่ว่าเออมันเหมาะสมกันใช่ไหมแต่ตอนถ่ายไปอ่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกกับพอพฤติกรรมคนละลายไปเรื่อยๆอ่ะก็ยิ่งเล่นก็ยิ่งสนุกก็ยิ่งดีอ่ะแล้วมันก็ยิ่งขำแล้ว แม่นี่เขามีของมาขายเรื่อยบางอันเราก็ซื้อเขาบางอันเราก็ไม่ซื้อแต่แต่ฉากรักบางอันเนี่ยเราก็ซื้อเขาในการที่เขาขายเพราะมันน่ารัก
ค่ะ เขาขายอะไรบ้างคะป้าแจ๋วที่แบบได้เลยซีนเนี้ย
มันมีอันหนึ่งที่คนเป็นคนสมัยโบราณเขาจูบปากไม่เป็นจูบไม่เป็นแม่นี่ก็แตะทีละคือพลไม่จูบผู้หญิงอ่ะไปไปให้เขาจูบเองจูบนี่จูบแล้วตัวเองก็ไปจูบปากจูบเขาด้วยพลก็ตาโตปลึบอะไรอย่างเงี้ยมันขำมากมันขำมากๆเลยอะครับ
ค่ะ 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 เรื่องนี้เหมือนคนเป็นผู้ถูกกระทำเนาะใช่ไหมพล
ใช่ครับ โดน
แหมรีบรับเลยนะ
โดนรุกโดนลุกโดนลุก
โอ้โห
เอาเดินรู้
ใช่
แล้วแล้วโบเป็นไงไปลุกเขาเขินไหมคะหรือทำให้เขาเขินมากกว่า
ก็ มันก็ชื่นใจดีอะค่ะ
เออ
เห็นไหมเลือกคนถูกนะ
แสดงว่า character นี่คือต้องโบเลยใช่ไหมคะป้าแจ๋วเพราะเขาต้องเล่นเป็นสอง
จริงๆมันต้องเล่นเป็นสองคนเออจริงๆแล้วใน
ค่ะ
character มันไม่ได้ตลกมากทั้งสองตัวละครหรอกแต่ว่าสถานการณ์มันพาให้ character ของของของจี๊ดเนี่ยใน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 คราบของบุญตาเนี่ยมันตลกไปเรื่อยๆมันก็เลยมันก็เลยเกิดเหตุที่ขำๆแล้วนางก็ชอบมีข้อเสนอแนะบ่อยบาง
อ่า
อ่า
อันก็ซื้อได้บางอันก็ซื้อไม่ได้
แล้วโบเป็นไงบ้างพอป้าแจ๋วชมขนาดเนี้ยรู้สึกยังบ้างคะ
ลอยค่ะแบบ
อ๋อ
มองมองมองพื้นดินไม่ได้แล้วอยู่พื้นดินไม่ไม่สุขแล้วตอนนี้ลอย
ลอยเลยใช่ไหม
แล้วก็เรื่องเรื่องราวทั้งหมดอะค่ะถ้าแบบคำจำกัดความกำอะไร
จำกัดความ
จำกัดความ
ความจำกัดความง่ายๆของจีดนิทรากับบุญตาเลยคือเกิดแต่กับกู
<laughs>
คือทุกอย่างคือเกิดแต่กับแม่บุญตาอยู่นั่นน่ะทั้งเรื่องเลยค่ะไม่แบ่งใครเลย
อืมรู้สึกว่าเขาเล่นเป็นตัวเองเลยไหมป้าแจ๋วโบอ่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งเข้าส่วนหนึ่งของของตัวเขาเองมาใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากเราจะบอกว่าอย่าเป็นโบมากเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะแยกไม่ออกว่าอันไหนโบอันไหนบุญตาอันไหนจีนิทราอย่างเงี้ย
ไม่หนูไม่ได้เป็นตัวเองเลยสักวินาทีเดียวเพราะว่าหนูเล่นเนียนมากจนป้าเชื่อเห็นไหม
อ๋อ
นี่เขาชมตัวเองแล้วด้วยนะเนี่ย แล้วพลล่ะคะเป็นไงบ้างร่วมงานกับโบ
ดีครับ
เฮ้ย
เขา
แปลก
อ่ะ
ไม่เขาเขาก็คือเขาเป็นตัวละครบุญตาได้แบบสมบูรณ์จริงๆครับผมเชื่อจริงๆก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพ
อ่า
เล่นได้ เนียนมาก
หลุดบ่อยไหมพลเล่นกับโบ
ก็มีบ้างเพราะว่ากล้องด้วยความที่มันชัดมากๆอะไรเงี้ยป้าแจ๋วก็จะเห็นอย่างแบบบางทีผมหลุดมันหลุดจริงๆครับแบบมันจะฮาไปไหนเนี่ย <laughs> ครับผม
เขามีวินัยนะคือแบบเขากลั้นยิ้มกลั้นหัวเราะแต่ตาเขาว่าเราเห็นนะว่ามันยิบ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 อยู่อย่างเงี้ย
ป้าแจ๋วบอกตื่นเต้นละครใกล้ on แล้วตัวพลเองล่ะคะเราพระเอกของเรื่องเราตื่นเต้นไหมเราลุ้นไหม
ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นมากๆเพราะว่าทุกคนพอคือตอนที่ถ่ายทำนะทุกคนแบบว่าทุ่มเทกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยทุกฝ่ายอะไรเงี้ยแล้วพอจะ on เนี่ย เราได้เห็น teaser ออกไปแล้วรู้สึกว่าถ้าละคร on จริงๆคงตื่นเต้นมากกว่า teaser ออก
อืม
ๆไม่อยากพลาดสักตอนเลยค่ะ
โบล่ะ ลุ้นไหมโบละครเรื่องนี้
อยากจะให้ on วันนี้เลย
โอ้
อยากจะเปิดดูทุกวันเลยจะไม่ให้ใคร on เลย อยากให้ทุกวันจันทร์อังคารถึงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คืออื้อหือ เรื่องนี้ให้หมด
แต่
แต่ไม่ได้ค่ะเราต้องค่อยๆออกทีละนิดเพราะว่า
ทำไมอะ
เดี๋ยวมันจะสนุกเกิน
อ๋อ
โอ้
โอเคเดี๋ยว
เกือบไม่ลง
เอาเร็วหรอ
พี่แคร์พี่แคร์
ครับ
อันนี้พี่แคร์ค่ะ
แพรเป็นไง แล้วแพรล่ะคะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
สบายดีครับสบายดีสบายดี
สบายดี อยู่กับโบแล้วสบายดีใช่ไหมอยู่กับโบแล้วสบายดี
สบายดี ค่ะ
พี่แคร์ต้องแบบโปรยเสน่ห์ด้วยเพราะว่าเรื่องนี้พี่แคร์สวยมากสามีก็หล่อมาก
ก็
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นนักข่าวให้ละ
สามีก็คือแซ่บมากพี่เดี่ยวก็คือแบบ ถอดเสื้อฉ่ำขายของฉ่ำเหมือนกันใช่แต่ว่าก็มีความทะเลาะเบาะแว้งกันประจำออกจากค่อนข้างดราม่า นิดนึงค่ะ แล้วก็แต่ว่ากับบุญตานี่คือแบบไม่ไม่ไม่มีดราม่าก็คือจะแบบ
ไม่เลิฟกันไม่ love กัน
ไม่ love เลย
หยุมหัวเลย
ใช่ยุมหัวกันตลอด
โอ้เขาเอาเท้ามาวางกับหนูเลยอะ เท้าเขากับหนูเป็นเพื่อนกันเลยอะ
แค่จะแบบ
โคตรเหนื่อย
นั่นแหละค่ะ
เราเราขายเราขายแก๊งคณิกาเราไหมคะ
แก๊งคณิกา
แก๊งพี่คนสวยอะเร็วขายของ
แก๊งคณิกาของเราดี
เสียง
เสียงแหบ
เสียงเสียง
เสียงไปไหนก่อน
พอดีว่าโชว์เยอะค่ะ ร้องเพลงเยอะ แขกเยอะก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เราเป็นโรงที่ฮอตที่สุด
จริง
จะบอกว่าเพลงในเรื่องที่ร้องอ่ะรวมถึงโชว์เมื่อกี้เป็นเสียงจริงของเรนเดียร์ด้วยนะ
ใช่
ดูจากเสียงตอนนี้
เมื่อกี้เขาร้องสดเลยนะคะ
ในห้องอัดเสียงก็เลยแหบ
ใช่ในห้องสดในห้องอัด
สดในห้องอัด
จะดีแล้ว
อันนี้คือสื่อสารของเรื่องเลยใช่ไหมคะแก๊งคณิกา
ใช่ เพราะว่าความที่ละครเนี่ยมันมันมีหลาย อี พี เนาะหลาย episode เพราะฉะนั้นแก๊งที่เป็นเพื่อนๆของบุญตาทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะมีเรื่องราวของตัวเองอยู่ในแต่ละตอนแต่ละตอนด้วยเพื่อให้คนรู้จัก เอ่อตัวตัวละครได้ดีขึ้น แล้วก็มันจะสร้างความผูกพันระหว่างคนดูกับแก๊งนี้แล้วคนดูกับเอ่อแล้วก็บุญตากับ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 แก๊งเพื่อนนี้ด้วย เพราะมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างมาก
ใช่ก่อนที่เขาจะได้มาเป็นนางคณิกาในโรงของเรานะคะ ทุกคนก็คือชีวิตรันทดมาก คนนึงผัวเอามาขายบ้าง คนนึงพ่อแม่เอามาขายบ้าง อีกคนนึงอะไรนะ
เต็มใจบ้าง
เต็มใจบ้าง ฝั่งนั้นฝั่งนั้นเต็มใจ
ๆเต็มใจเต็มใจ เต็มใจไม่ว่าโกหกว่าไม่เคยขาย ทั้งทั้งที่ขายจนช่ำชอง
ทั้งคู่
ไม่ใช่เธอนี่
ทั้ง คู่เลยค่ะ
พูดหน่อย
แต่มาใกล้มาใกล้สองสาวมาใกล้ มาขายสินค้า
เออขายของหน่อย
เธอก็เต็มใจฉันก็เต็มใจ เพราะฉันเต็มใจตั้งแต่แรกเลยเธอเป็นคนใหม่ เพราะตอนแรกฉันไม่ชอบอีทาอีอีบุญตาใช่ไหมไม่ใช่ไม่เออ แต่ตอนเนี้ยฉันไม่โอเคกับเธอแล้ว เพราะว่าในเรื่องอะก็คือน้องใหม่ก็คือหมั่นเลย เต็มใจใช่ไหมได้ฉันต้องขายดีกว่า
หนูหนูเต็มใจแค่บางคนค่ะ
อ๋อ
ในเรื่องในเรื่องในเรื่องชี้ดิชี้คนไหนชี้สิ
เอาเลยไหม คนไหน
คนนี้
อ๋อไม่มีอ๋อน้องบอกไม่มีค่ะ
คนแถวๆนั้น
สักคนสักคน
ป้าแต๋วคะเรื่องนี้เรื่องความบันเทิงเราแบบป้าแต๋วอยากสื่อสารอะไรกับคนดูบ้างผ่านเรื่องนี้
จริง ๆ แล้วอ่ะมันมีหลายอย่างอย่างอย่างที่โบเล่าเมื่อกี้คือคือการเป็นนางคณิกาไม่ใช่อยู่ๆอยากเป็นมันมีเหตุผลต่างๆ นานาที่คนเราจะมาเป็น แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอออย่างอย่างตัวของคุณแม่แฟงอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของสำนักอย่างเดียว แต่ว่ามันมีทั้งพระเดชพระคุณแล้วก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ทำไมถึงต้อง collect สาวๆพวกเนี้ยมาอยู่ในสำนักของตัวเองด้วย มันมีเรื่องของของ woman power ด้วย แล้วก็ในละครเรื่องเนี้ย เรา research อะไรหลายๆอย่าง คือมันไม่ใช่ละครอิงประวัติศาสตร์ แต่เป็นตัวละครสมมุติต่างๆ นานาที่สนุก แต่ว่า background ของของของละครเรื่องนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ แล้วเราก็พยายามจะทำให้มันใกล้เคียงที่สุด รวมทั้งมันจะมีอะไรบางอย่างที่เราสอดแทรกเข้าไปเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนดูด้วย คือดูดูแล้วก็มีประโยชน์ด้วย แต่ถ้าดูแล้วไม่ไม่ไม่จับพวกนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เอาสนุกอย่างเดียว แต่ว่าถ้าถ้าได้ไปด้วยมันก็เป็นของแถมเป็นโบนัสไปว่าดูไปปั๊บมันมีประโยชน์ต่างๆ นานาที่ที่เราแทรกเอาไว้เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นธรรมเนียมคำพูดวิธีการหรือว่าเรื่องราวต่างๆในในในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ที่ อาจจะไม่มีใครรู้แต่เราไป research มาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ สิ่งที่สำคัญคือคือเนี่ยการแต่งตัวเลยเนี่ยเราเคยดูละครซีรีส์ที่เป็นที่เป็นโบราณของเกาหลีของจีนของใครต่อใครมาแล้ว เราก็อยากทำให้ซีรีส์โบราณของไทยเนี่ยมันดูสวยทัดเทียมกับเขาได้ รวมทั้งการดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยเราคิดแล้วว่าถ้าคนดูในสมัยใหม่เนี่ยชอบซีรีส์เกาหลีชอบซีรีส์จีน เรื่องนี้เราต้องทำการเล่าเรื่องใหม่ ตัดต่อใหม่ดำเนินเรื่องใหม่เพื่อให้ทันสมัยทันใกล้เคียงกับกับซีรีส์ต่างประเทศเหล่านั้น เพื่อว่าคนดูรุ่นใหม่จะได้หันมาดูเรา ในขณะเดียวกันเราก็พยายามทำให้ดูสนุกสำหรับคนดูที่เป็นคนรุ่นเก่าด้วย ก็คือคนรุ่นเก่าก็ดูสนุก รุ่นใหม่ก็ดูสนุก ก็อยากให้ดูกันได้เยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ รู้ว่าชีวิตตอนนี้มันเครียด เพราะฉะนั้นการที่ดูละครอะไรสนุกสนุกแล้วก็หัวเราะไปในแต่ละวันเนี่ยซึ่งแม่นี่ทำได้แน่ <laughs> คนดูก็จะหลั่งหลั่งสารที่ดีๆ เข้ามาทำให้ชีวิตมันดีขึ้นน่ะอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าการทำละครเรื่องเนี้ยทำมาเพื่อเซิร์ฟให้คนดูมีความสุขอย่างเดียวเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ